อ้าว วันนี้นะคะ
เราจะไปสำเพ็
เหรอไปทำอะไรกันคะ
ง ซื้อสกุชชี่
ซื้อสกุชชี่ซื้ออะไรอีกดี จริงๆสำเพ็งอะมีของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งของ gift shop เครื่องเขียน ของเล่น ของจุกจิก สติกเกอร์ everything jingle bell เยอะแยะมากมายเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่แอนกับน้องเกรซจะพาไปตะลุยสำเพ็งกันนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอเรียกรถก่อน โดยรถที่เราจะเรียกเนี่ย จะเป็นใช้บริการเรียกจากแอป Uber นะคะ เราไม่ต้องเรียกแท็กซี่ให้ปวดหัว เพราะแท็กซี่เดี๋ยวนี้เรื่องมาก
ใช่
ปฏิเสธผู้โดยสาร นี่นะคะ แอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เขาบอกว่ารอประมาณ เก้า นาที อ่า มา น้องเกรซมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ไป วันนี้เราขึ้น Uber กันนะคะ ไป ใช่ค่ะ ไปสำเพ็งอะค่ะ สบายไหม สบายกว่าขึ้นแท็กซี่ไหม
อือฮึเย็น
แอร์เย็นและไม่เหม็นด้วย สบายปะ
สบาย
ตอนนี้สบายไปก่อนนะ เดี๋ยวไปถึงก็ร้อนแล้ว เข้าใจไหมคะ เก็บซึมซับแอร์ไว้เยอะๆ เฮ้ย อะไรเนี่ย
<laughs> สบายอืมปะนุ่มอ่ะ
หมอนนุ่ม
เวลาหนูให้อันนี้อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ เพื่อนก็ต้องมาขอดู
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงมันคือโทรศัพท์เพื่อนหนูก็จะบอกว่านี่ของเล่นหรืออะไรเนี่ย
ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูสิ
นี่ไง
โอ้ยโทรศัพท์อะไรน่ารักจัง นี่ยื่นมาใกล้ๆหน่อย นี่เครื่องโทรศัพท์เครื่องเกรซเนี่ยน่ารักอันเล็กแค่นี้เองแบบนิดเล็กเล็กเล็กนิดเดียว
เพื่อนหนูบอกว่าฝากซื้อหน่อยได้ไหม
อันนี้เอามาจากไหน อาม่าซื้อให้
เอามาซื้อให้
จากต่างประเทศใช่ไหม ประเทศไหนก็ไม่รู้
สั่งมาดิ เหรอ
ใช่ ประเทศไหนก็ไม่รู้ อาม่าซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ อาม่ายังจำไม่ได้เลย
<laughs> แล้วเนี่ยมันกุ๊กกิ๊ก
อืมแล้วเนี่ยวันนี้เรามาข้างนอกเราก็เลยต้องพกโทรศัพท์มา อันนี้โทรเข้าโทรออกได้จริงนะคะ
ใช่ ไม่ใช่ของเล่นด้วย
อืม
แล้วดูนี่นะ
โอเค
ปิดแล้ว
โอ้ย มีไฟแวบๆด้วย เหมาะกับสาวหวานๆอย่างเกรซมากเลย
โอ้โห <laughs> เย้ ถึงสำเพ็งแล้ว
อ่า ไปเดินกัน นี่ขายอะไร ที่คาดผม ขายกระเป๋า ขายเป้เต็มเลย โอ้ย ร้านนี้อะไรเนี่ย คิตตี้เต็มเลย คิตตี้เต็มเลย นี่เกสสติกเกอร์ด้วยค่ะ น้องเกรซต้องใช้สติกเกอร์เพชรเพชรแบบนี้ปะ
ใช้ได้ไง
เอาไหม เอาไหม เอาไป เอาไปไว้ติดใบงานที่โรงเรียนเอาไหมคะ
ได้งานคุณครูไม่ใช้
หรือเอาไว้ตกแต่งอย่างอื่นไง เอาปะคะ
โอเคแต่ขอดู ชื่ออะไรอ่ะ แจ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากซอยของอะไรนะ
คิคุย่าค่ะ
คิคุยาค่ะมีของจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กเต็มเลย
ข้างในขาย gift shop จุกจิกเต็มเลย่เนาะ
ใช
ไป เราตามไปดูกันดีกว่า
ลมดังเลย
นี่ ของกินก็มีกุ้ยช่าย ขนมจีบ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
นี่ไงคะ ร้าน gift shop ข้างใน อ่า นอกจากมี gift shop แล้วมีอะไรอีกคะ เครื่องประดับปะ โอ้ นี่ตุ้มหูเยอะแยะเลย ราคาแบบว่า ห้าสิบบาท ซื้อสี่ฟรีหนึ่ง
เออหนูหนูน่าจะใส่ไอ้ให้ห้อยอันนี้มานะแต่คงไม่ได้หรอกคนเยอะเดี๋ยวเกี่ยว
เออ <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวหูขาดเลยใช่ไหม
ใช่หูขาดแล้วเดี๋ยว เลือดออก
เดี๋ยว เลือดออก นี่ อันนี้ของใคร
โว้ อันนี้ของหนู ที่เหลือของมาม่า
นะ <laughs> ของเกดได้นิดเดียวใช่ปะ
ใช่
ทำ mission หม่าม้าก่อน
ใช่
อ่า ร้านนี้ขายอะไรคะ
อุปกรณ์ตกแต่ง
ตกแต่งตกแต่งพวกอะไรอ่ะ อย่างเช่น
ปาร์ตี้
อ๋อ พวก
ปาร์ตี้
ปีใหม่ ปาร์ตี้ ของตกแต่งห้อง เมื่อกี้เห็น มีลูกโป่งด้วย
ลูกโป่ง ใช่นู่นลูกโป่ง
เออ เอาไว้จัดงานแบบว่า Happy Birthday อะไรอย่างงี้ อ่า อันนี้ไป
ไม้ลูกโป่ง
อุ้ยมีปีกนางฟ้าด้วยอ่ะ
<laughs> แบบนี้หนูเคยมีแล้ว
แล้วไปไหนหมดแล้วอ่ะ
หาย
ไปไหนต่อคะ
<laughs> แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ
ข้างบนเหรอ อยากรู้ไหมไป
ขึ้นไปดูกันไหม หนูไม่ หนูไม่เคยเดินมาตรงนี้เลย
ไม่เคยเดินใช่ เพราะตรงเนี้ยคนเยอะมาก เป็นแหล่งขายส่งเลยนะ
แล้วมาม่า
มาม่าก็นานๆเดินมาทีค่ะ ใช่ ข้างบนนะ นี่ให้ดูก่อน มีบันไดขึ้นข้างบน ข้างบนนะมีของเยอะมาก
เหรอ ตัวกิ๊กไหม
จุกจิก ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีสกุชชี่ไหมอ่ะ
อะไรนะ
แล้วมันจะมีสกุชชี่ไหมอ่ะ
สกุชชี่ต้องลองเดินดู
โอเค
วันนี้เราจะมาตามล่าหาสกุชชี่กันใช่ไหมคะ
ใช่ มาม่าบอกว่าถ้าเจอสกุชชี่มาม่าจะขนคนกะละมัง
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้เป็นดงเหมือนขายตุ๊กตาเนาะ ขายหมอนรองคอ ขายกระเป๋านุ่มนิ่ม แต่เกดไม่สนใจ ไป เราลงกันดีกว่า นี่ไงสกุชชี่
นิ่มอ่ะ
อันนี้มาการอง ใช่ไหม
ไม่หอม
มันอยู่ในถุงมันจะหอมได้ไงอ่ะ กุชชี่เต็มเลย
เอาแบบไหนดีอะ
กุชชี่เต็มเลย